ตือนผู้ป่วยไตนะครับในระยะที่ 4 กับที่ 5 ช่วงนี้ฤดูนี้นะครับเป็นฤดูที่มีเห็ดป่าเนี่ยออกมาเยอะมากๆ จะมีคำถามจากพี่น้องทางโซนอีสานกับภาคเหนือนะครับ ถามแอปเข้ามาบ่อยว่าเห็ดประเภทนี้แบบนี้คนเป็นโรคไตสามารถกินได้ไหม อย่างเช่นนะครับ เห็ดระโงก เห็ดปลวก หรือเห็ดโคนนะครับ เห็ดถอบ เห็ดเผาะ เห็ดที่คนเป็นโรคไตทานได้ ที่แน่นอนที่สุดก็คือ เห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูดำเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นเห็ดป่าล่ะ คืออยากให้ดูนะครับที่ค่าโพแทสเซียมของตัวเองครับว่ามีค่าสูงเกินไหม ถ้าไม่สูงเกินเกณฑ์นะครับ ก็ยังทานกลุ่มเห็ดพวกนี้ได้ เพราะเห็ดบางชนิดเนี่ยจะมีโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงถ้าปล่อยให้มีค่าโพแทสเซียมสูงผลเสียตามมาอย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปเลยนะครับ คืออาการพวกเหนื่อยหอบอ่อนเพลียใจสั่นเป็นตะคริว หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงพวกนี้หรือแม้แต่ หัวใจเต้นผิดจังหวะเราจะคุมจากต้นเหตุยังไง นอกจากกลุ่มผักผลไม้นะคะ พวกเห็ดป่าพวกนี้แอปก็อยากให้ศึกษาดู หรือว่า ไม่อยากให้กินบ่อยนานๆกินนะครับ และกินและอย่าลืมสังเกตอาการตัวเอง กินวันนี้นับไปอีก 3-4 วันนะครับ เพราะบางทีอาการจะไม่ได้เกิดขึ้นณทันทีทันใด อาจจะเป็น 3 วันหรือ 4 วันไปแล้ว อาการค่อยออกแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีอาการแบบที่แอปบอกมาเมื่อข้างต้นนะ ก็ยังพอทานได้บ้าง แต่ใดๆแล้วนะครับ ไม่อยากให้ทานบ่อยเพราะบางอย่างมันเป็นกลุ่มพื้นบ้านจริง ๆนะครับ ในข้อมูลบางส่วนเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขามีโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสหรืออะไรมันอยู่ในนั้นมากนะครับ ก็อยากให้หลีกเลี่ยงได้ อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้อยากกินนานๆกินเนี่ย ก็อย่าลืมสังเกตอาการตัวเองนะ แล้วก็ดูผลเลือดประกอบด้วยทุกครั้ง เวลาจะกินอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ผู้ป่วยไตในระยะที่ 4 กับที่ 5 เนี่ย ท่านต้องอิงที่ผลตรวจเลือดของท่านเองนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้มีค่าของเสียเนี่ยข้างในร่างกายมากเกินไปเนาะ เป็นห่วงนะครับ ช่วงนี้หน้านี้มีเห็ดป่าเยอะๆ เข้าใจผู้ป่วยนะครับว่าคนเคยกินนะเนาะก็อยากจะทานยังไงซะนะครับ เราเป็นไตเสื่อมแล้วต้องมีสติทุกครั้งกับการทานนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับโรคไตสามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วแอปจะนำคำถามของท่านอาจมาทำเป็นคลิปแบบนี้ตอบกลับหรือว่าตอบกลับกับท่านไปโดยตรง ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแอปไว้เหมือนเดิม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ เอาไว้ดูแลตัวเองของใครนะครับ